สวัสดีค่ะ วันนี้จะตามหลานนะคะ คนเล็ก ไปเที่ยวในสถานที่ที่เขาชอบมากไปมาแล้ว 2-3 ครั้งว่างั้นค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่จะไปนี้นะคะเป็น สถานที่ เหมาะสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ก็ไป ดื่มกาแฟ แล้วก็รับประทานอาหารอร่อยๆนะคะ มีชื่อว่า Pumpkin Art Town นะคะ อยู่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี แต่ว่า ก็ไม่ได้ไกลจากรังสิตเท่าไหร่นะคะ ตามเด็กๆไปดูกันค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을.
ตอนนี้ก่อน
ไปทางนี้ไปทางนี้ เนี่ยเดินไปทางนี้เดี๋ยวมาไปด้วย
เดี๋ยวไปขึ้นไปเร็ว นี่เหนือเหนือเหนือนี่ขึ้นไปสูงได้แล้วไปเลย
มาเร็วเร็ว
ใส่รองเท้าได้เหนือใส่รองเท้าได้ไม่ต้องถอด
มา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  มาสิ มาเลยมาเลยคนเก่งข้ามนี้มาเลย เย้เก่งมากอันนี้สิลูกอันนี้ มาเลยครับ
นี่
ค่อยๆเดินนะลูก
เดี๋ยวไปปีนตรงนั้นใหม่คุณย่าถ่ายไม่ทัน
เหนือ
เฮ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ
นี่น่าถึงอยากมา
กระโดดเลยกระโดดกล้ากระโดดเปล่า ไม่กล้า
ไปเลยไปนู่นเลย
ที่ผจญภัยนี่เอง
เก่งมาก
ที่ผจญภัยใช่ไหม ลงตรงนี้แล้วใช่ไหม
มาแล้วคนเอสู้สู้เอสู้สู้ วันนั้นอะอยู่ๆก็ปีนเองเลยเก่งนะ
อะไรหยิบอะไรเอง
ปีนเองค่ะไม่ได้บอกให้ปีนด้วยค่ะ
อ๋อ
เขาปีนของเขาเอง
คุณปู่ไปไหน
พัดพาไปดูแม่น้
ลงได้ไม่เป็นไรกระโดดได้เลย
คุณปู่ก็เคยมาไม่ใช่เหรอ
ำก็เคยมา
ยัง
เอาเลย
ลงเหรอโอ้
ออกลงมาเลย
ระวังนะลูกระวังนะ ระวังตกนะระวังไม้ระวังไม้ชุบโอ้เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
เอาปีนต่อปีนต่อแรงเกินเนาะ
ไหนลองปีนตรงนี้ให้คุณย่าดูสิ
ปีนเลยครับ
เห็นไหมปลอดภัย
โอเครออยู่ ไปเลยลูก โอ้ยเก่งมาก
มีที่ปีนด้วยโอ้โห
กลับไปที่เดิมโมเอ๊โมเอ๊กลับมา
นี่น่าถึงอยากมา มันน่าสนุก
เหนือ เหนือ โมเอ๊โมเอ๊เอาตายแล้วรถชนโมเอ๊ถอยก่อนลูกถอยให้
หลบหลบก่อนลูก หลบ หลบให้สุภาพสตรีไปก่อน
มาเลยครับเก่งมาก เป็นผู้ชายก็หลบให้ผู้หญิง
เดี๋ยวจะไปเล่นตรงเนี้ย
ได้
เดินก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาต้องใช้พื้นที่
เดี๋ยวไปปีนตรงนั้นให้คุณย่าดูก่อน
โมเอ๊ไปต่อไปอันนู้นต่อวิ่งไปยาวๆเลย
โอ้ยมีหน้าต่างด้วยอันแน่จับมือกัน ตรงโน้นเลยเหรอ
เมื่อกี้มันแรงเกิน
เมื่อกี้มันเป็นไม้น่าเจ็บ
สำหรับคลิปนี้เอาแค่มุมของเด็ก
อันนี้ไม่น่าเจ็บนะลองดูสิ
มี อะไรอีกมากมายเลยค่ะ
เออ
ไว้ต่อคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
มี ไม่เล่นชิงช้าไหม
เออ